ถ้าเคสคนที่กำลังแกล้งปิดหูปิดตาตัวเองอะ
อืม
บอกว่าเชื่อทุกอย่างว่าไม่มีอะไรอะถ้าวันนี้เป็นเพื่อนเขาจะเราจะบอกว่าอะไร
มึงตาสว่างเถอะเพื่อน <laughs> เอาจริงๆ <laughs> เอาตรงๆเลย มึงจะปิดตาเพื่อ เอาจริงๆ มันต้องเปิดตาเว้ย ไม่ใช่คนเรา มันเห็นมันต้องบอก มันต้องรู้สิวะ มันจะไม่ <laughs> เอ้า มันต้อง
แล้วนี่นี่แล้วเราจะเป็นเพื่อนพี่เบนบอกว่ามึงแต่กูไม่อยากคิดคิดมากแล้วกูไม่อยากที่จะคิดแบบไปก้าวก่ายเขามึงทำไง
ไม่ได้ดิ ถ้างั้นมึงวางโทรศัพท์แล้วมึงไปนอน เพราะว่ามึงคิดไปคนเดียวไม่ต้องโทรถาม
ว้ายแรงมาก
เอาจริงๆ ถ้าโทรมาถามแปลว่าคิด
แรงมาก อ่ะใช่
ถ้างั้นมึงไม่ต้องโทรใช่ไหม
ใช่ ใช
อะ
่
คิดไหมก่อน
ใช่คิด
คิดนะอ่ะต้องยอมรับว่าตัวเองคิด ถ้าคิดคือโทรมาอ่ะมึงคิด
อืม
ถ้าไม่คิดมึงไม่โทรจบนะ
อืม
โอเคปะถ้า <laughs> ไม่บางทีมันต้อง ใช่ปะ
กระชาก
มันต้องแบบ เออ ถ้าอันเนี้ยคิดแล้วพูดเลย
เข้าใจ
ถ้าพูดแล้วเขายังไม่โอเค อันเนี้ยต้องคุยกัน